สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หากใครเข้ามาแล้วยังไงก่อนมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับผม หลายคนชอบมักสงสัยว่าน้ำมันเครื่อง Bigbike เนี่ยควรจะถ่ายทุกๆกี่กิโลนะครับ อันนี้จะไม่พูดถึงยี่ห้อ พูดถึงแบรนด์ พูดถึงรุ่นอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะในตลาด อ่ะผมยกตัวอย่างไม่ว่าโมตูน ดักแฮม เลปโซ วาโวลีน แอมซอย มันแบรนด์มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ปูโตไลอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมจะบอกว่าแบรนด์พวกเนี้ย เราที่ใช้แล้วทุกคนโอเคดีกว่านะ ใครใช้แบรนด์ไหนและถูกใจแบรนด์ไหนก็ใช้แบรนด์นั้นนะครับ ไม่มีว่าแบรนด์นั้นดีกว่าแบรนด์นี้ดีกว่า แต่ละคนความพอใจไม่เหมือนกันนะครับ มันถึงมีหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์ออกมาให้เลือกซื้อนะ ให้เลือกใช้นะครับผม โดยส่วนตัวผมเองผมลองใช้มาหลายๆยี่ห้อสุดท้ายผมก็จบที่โมตุน เจ็ดพันหนึ่ง นะ ที่ผมใช้ที่ร้านเป็นประจำนะครับผม แต่บางคนอาจจะชอบยี่ห้ออื่น อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับผม แต่นี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่า น้ำมันเครื่องจริงๆควรถ่ายทุกๆกี่กิโลนะครับ ซึ่งจริงๆพวกข้างขวดหลังขวดอะไรพวกเนี้ยหลังกระป๋องน้ำมันเครื่องทั้งหลายแหล่ หรือในคู่มือก็มักจะมีเขียนอยู่แล้วนะว่า ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันสามารถใช้ได้กี่กิโล อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งโดยทั่วไปก็จะได้ประมาณ หกพัน กิโล หรือถ้ายี่ห้อที่แบบทำมาลองไลฟ์หน่อยก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโล แปดพัน กิโลอะไรพวกนี้นะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมไม่เคยไปสนข้างกระป๋องเลย <laughs> เพราะเราอย่าลืมว่าแต่ละคนการขับขี่ไม่เหมือนกันนะ บางคนขับขี่ในช่วงเวลาที่อากาศร้อน อากาศเย็นหน้าฝน ลากรอบ ลากรอบสูงสูง ใช้เกียร์ต่ำลากลากรอบสูง ขับสับเกียร์ไวๆไปเกียร์สูงสูงรอบต่ำๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งการขับแต่ละคนมันย่อมไม่เหมือนกัน เป็นลักษณะการขับของแต่ละคนไปนะ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่ออุณหภูมิน้ำมันอะไรข้างในนะครับผม โดยบางคนบอกว่าใช้จน หกพัน โลตามที่ครบกำหนดของน้ำมันเครื่องแล้วค่อยถ่ายอะไรอย่างนี้นะ แต่โดยส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมจะถ่ายทุกๆ สามพัน กิโล หรือถ้าไม่ถึง สามพัน กิโลจริงๆ ผมก็จะถ่ายทุกๆ หก เดือน แต่ถ้าแบบมันใช้น้อยจริงๆเลย ผ่านไป หก เดือนแล้วเพิ่งจะวิ่งไปแค่พันกิโลอะไรอย่างนี้นะครับผม ช่วงที่ผมแบบเน้นจอดเยอะๆนะ อย่างเนี้ยน้ำมันเครื่องผมตอนนี้จริงๆมันก็ต้องถ่ายแล้วล่ะ เพราะว่ามันประมาณหนึ่งปีละ แต่ผมเพิ่งวิ่งไปแค่ สองพัน โล <laughs> พอดีไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมออกมาขับก็ขับนิดหน่อยๆ ไม่ได้วิ่งไกลๆ ไม่ได้วิ่งแบบทำงานประจำแบบเมื่อก่อนนะ ก็ส่วนตัวผมเองผมจะถ่ายทุกๆ สามพัน กิโล ถ่ายถ้าใช้ไม่ถึงก็ทุกๆ หก เดือน หรือเต็มที่คือ หนึ่ง ปีก็ควรจะถ่ายได้แล้วล่ะ ถ้าใช้น้อยจริงๆนะ เพราะน้ำมันสารข้างในมันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพ เริ่มแยกตัวออกอะไรออกนะครับผม ซึ่งทุกอย่างมีจุดเสื่อมหมดนะ บางคนลากไปถึง หกพัน กิโลถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ทุกครั้งถ้าสังเกตคือ ขนาดวิ่งไปแค่ สามพัน โลอ่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาครับผม ก็เริ่มมีความดำ มีเขม่าเกาะแล้ว เริ่มดำแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันก็ยังมีความใสในความดำอันนั้นอยู่นะ แต่ถ้าลากไปถึง หกพัน โล ถามว่าเคยไหม เคย ออกมาคือน้ำมันดำปี๋เป็นโคลนเลย ซึ่งทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าน้ำมันออกมาดำขนาดนั้นน่ะ การถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ มันไม่สามารถออกมาจากเครื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ต้องพูดในลักษณะนี้ก่อนคือ เพราะทุกอย่างมันก็น้ำมันมันก็จะไปติดอยู่ตามข้อเหวี่ยง ตามลูกสูบ ตามเพลา ตามที่ต่างๆนะครับผม ในเครื่องยนต์มันมีซอกมีมุมเยอะนะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องอ่ะ มันไม่สามารถไหลออกมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ก็ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะเราไม่ได้เปิดใต้อ่างออกมาเพื่อเอามาล้างคีนมันออก หรือว่าเปิดฝาเครื่องออกมาเพื่อมาคีนมันออกทุกรอบที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ ผมพูดแบบนี้ละกัน การที่เราลากจนมันแบบเกินระยะของมัน หรือว่าถึงระยะตามที่กำหนดจริงๆก็ถ่ายมาแล้วมันดำปี๋เป็นโคลนเนี่ย มันก็จะไปเกิดเขม่า เกิดคราบเหนียว คราบไหม้ในห้องเครื่องของเราดีกว่านะ ที่เราเห็นกันเป็นคราบเหลืองๆ คราบดำๆ คราบเขม่าทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผม ซึ่งมันก็จะส่งผลให้อายุการใช้งานของเครื่องยนต์เนี่ยน้อยลง หรือบางคนแบบใช้จนมันเป็นคราบเขม่าติดเป็นคราบเหนียวติดจนทำให้วาล์วสูบทุกอย่างมันห่างออกจากกัน สุดท้ายก็ต้องไปตั้งวาล์วใหม่นะครับผม แต่การที่ผมบอกว่าถ่ายทุกๆ สามพัน โลเนี่ย หมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณถ่ายทุกๆ สามพัน โลแล้วจะไม่ต้องไปตั้งวาล์วนะ ถ้าตั้งวาล์วเนี่ยตั้งเมื่อรถมีอาการ อาการในที่นี้สำหรับผมคือรถเร่งไม่ขึ้น กินน้ำมันผิดปกติ บิดแล้วมันวอดวอดอะไรอย่างนี้นะครับผม รอบเครื่องไม่นิ่ง เสียงเครื่องแปลกไปอะไรอย่างนี้นะ ก็ค่อยๆทำ ค่อยไต่ตั้งวาล์วเอย เช็คโซ่ราวลิ้น เช็คอะไรพวกนี้นะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมเองอ่ะ อ่ะถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องปีหนึ่งเราถ่ายสองครั้งใช่ไหมผมตีทุกๆหกเดือนละกันเพราะผมเป็นคนแบบวิ่งไม่ได้ถึง สามพัน กิโล สี่พัน กิโลอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็จะ ถ่ายปีนึงอ่ะเราถ่ายสองครั้งครั้งหนึ่งอ่ะผมจะ flushing เครื่องยนต์ด้วย จะ flushing แบบเต็มระบบเลยก็ได้หรือเติมหัวเชื้อ flushing ลงไป flushing กับน้ำมันเก่าก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับผม ซึ่งพวกน้ำยา flushing พวกเนี้ยมันก็จะทำความสะอาดห้องเครื่องข้างในเนี่ยให้มันออกมาได้มากขึ้นนะ จะไปล้างพวกเขม่าอะไรทั้งหลายอะครับผมเหมือนอารมณ์เราล้างจานแล้วเราล้างน้ำเปล่าความมันความสกปรกมันก็ไม่ออกหมดออกไม่หมดนะครับผม แต่เราใช้น้ำยาล้างจานมันก็จะออกสะอาดมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่ผมบอกมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่โดยส่วนตัวผมให้ถ่ายทุกๆ สามพัน กิโลเพราะว่า ห้องเครื่องมันก็ยังจะมีความสะอาดมากกว่าอะไรอย่างนี้นะ อยู่ที่การดูแลเครื่องยนต์มันก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้น อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ก็จะนานขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ผลเสียมันก็น้อยลง อาจจะไม่ต้องไปเสียเงินผ่าเครื่องทำความสะอาดข้างใน บางคนใช้น้ำมันเครื่องอ่ะจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหนียวจนลูกสูบติดเลยก็มีมาแล้วนะครับผมก็ต้องไปเสียเงินผ่าเครื่องอีกอะไรอีกไป บางคนค่ายกเครื่องลงก็ ห้าหกพัน แล้วหรือเปิดเครื่องออกมาก็ สามสี่พัน แล้ว เปลี่ยนลูกสูบใหม่บ้างหรือว่าต้องมานั่งทำความสะอาดลูกสูบก็อีกหลายตังค์นะครับเบ็ดเสร็จก็ ห้าหกพัน เราถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งอะอย่างเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยถ้าเราใช้ เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ย ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ต่อครั้ง ปีหนึ่งประมาณ ห้าพัน แต่ถ้าเราโดนค่าเปิดเครื่องยกเครื่องค่าตั้งวาล์วเนี่ย มันเป็นหลักหมื่นนะครับผม ซึ่งสำหรับผมมองว่าแบบ ถ่ายทุกๆ สามพัน โลดีกว่าสบายใจกว่าหรือทุกๆหกเดือนนะครับผมถ่ายสักครั้งหนึ่ง เพื่อความสะอาดของเครื่องยนต์เราเอง แต่ถ้าสมมุติใครคนถ้าถามว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมอาการจะเป็นยังไง เกียร์แข็ง หาเกียร์ว่างไม่เจอแต่ เกียร์แข็งกับหาเกียร์ว่างไม่เจอเนี่ยบางทีอย่าไปโทษน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะ เราอาจจะตั้งคลัตช์หย่อนเกินไปก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับผม บางคนแบบตบเกียร์หาเกียร์ว่างไม่เจอปุ๊บไปถ่ายน้ำมันเครื่องทันทีเลยอะ อาการมันหายเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันใหม่มันใสมันลื่น แต่พอใช้ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเกิดเขม่าเกิดความเหนียว แล้วด้วยความที่คลัตช์มันหย่อนมันก็ยิ่งทำให้หาเกียร์ว่างไม่เจออีก ตั้งคลัตช์ให้เหมาะสมด้วยนะอย่าโทษน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับผม หรือ อันนี้ผมถามเพื่อนๆดีกว่าหรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยบอกผมได้นะ เพราะส่วนตัวผมเองผมมองผมแนะนำทุกคนเลยถ้าใครมาถามผม แนะนำทุกๆ สามพัน กิโลถ่ายครั้งหนึ่งอยากใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะครับแต่ แนะนำให้เป็นสังเคราะห์ร้อย ไม่อยากแนะนำให้ใช้กึ่งสังเคราะห์นะ เพราะกึ่งสังเคราะห์เนี่ยผมเคยไปอ่านเจอเขาบอกว่าเขม่ามันจะเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมด้วยสารที่เขาผสมเข้ามาในน้ำมันเครื่องนะ ราคามันจะถูกกว่าสังเคราะห์ร้อยแต่การใช้งานของมันอ่ะมันใช้งานได้เหมือนกันแต่เขม่ามันก็จะเกิดขึ้นได้มากกว่าคราบเหนียวก็จะเกิดขึ้นได้มากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น หมั่นดูแลเครื่องยนต์ของเรานะเพราะรถของเราเองไม่มีใครมาดูแลให้ได้นอกจากตัวเรานะครับผม โอเคหากฟังมาแล้วตั้งแต่ต้นจนมาถึงตรงนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันได้ตลอดนะครับผม ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะ ผมก็พูดในสิ่งที่ผมทราบสิ่งที่ผมลองมาอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้หากผิดผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับผม อ่ะฝากร้านสั้นๆไว้นิดเดียวหากใครสนใจ service Bigbike อะไรยังไง ทักเข้ามาในเพจทักเข้ามาในไลน์ผมได้เลยนะอยากทำอะไรทักมาคุยราคากันก่อนได้โอเคนัดวันทำกันเบิกของกันนะครับผม อ่ะยังไงวันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.